สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่บังเอิญผ่านมาเจอคลิปวิดีโอคลิปนี้ในช่อง YouTube ช่องนี้ครับ ช่องนี้ชื่อช่องว่าร้องเองแต่งเองจ้า เจอประเด็นอีกแล้วสิ ประเด็นเดิมจากคนคนเดิมคือคุณป้าภาสิกา ผมเองก็มีประเด็นอยู่ใน TikTok นะครับ ค่อนข้างจะต้องบอกว่าเดือดเหมือนกันเนาะ แต่ว่ายังไม่เดือดเท่าที่นี่ เพราะที่นี่มันเดือดกว่า คือคุณป้าแกอยู่นอกพื้นที่นะครับ แกไม่เข้าใจปัญหาของในพื้นที่ว่าตอนนี้เกิดน้ำท่วม ทีนี้ เมื่อมีการแจกถุงพระราชทาน หรือมีการแจกถุงยังชีพ มีการแจกถุงยังชีพก็อาจจะมีขโมย หรือแม้กระทั่งร้านสะดวกซื้อชื่อดังของประเทศ ถูกทุบทำลายและมีคนเข้าไปหยิบของข้างใน มันไม่ได้เพิ่งเกิด มันเกิดมานานแล้วครับ ไอ้ร้านสะดวกซื้อเนี่ย ที่อำเภอหาดใหญ่ที่ผมอาศัยอยู่ตรงนี้ก็มีเหมือนกัน แล้วในเรื่องของการแจกอาหารกล่อง จริงๆแล้ว คนที่แจกอาหารกล่องนี้นะครับ ไม่ได้ศึกษารายละเอียดก่อน ว่าพื้นที่ตรงนั้นมันเป็นพื้นที่ของคนไทยนับถือศาสนาอิสลามซะเป็นส่วนใหญ่ คนมุสลิมเขาก็กินตามหลักการศาสนาใช่ไหมครับ เราทำอาหารกล่องไปแจก เราก็ต้องแจกตามหลักการศาสนาคือต้องไม่มีส่วนผสมที่ผิดหลักศาสนา กระทะที่จะทำไปแจกก็ต้องเป็นกระทะใหม่หมด ง่ายๆเลย กระทะซื้อมาใหม่ จวักซื้อมาใหม่ ช้อนซื้อมาใหม่ และอุปกรณ์ใหม่หมด เพื่อแก้ปัญหาไม่ให้ผู้ที่รับอาหารไปเขาแคลงใจว่าอาหารมันสะอาดหรือเปล่า มันสกปรก ผิดหลักการศาสนาหรือไม่ แต่ดูเหมือนคุณป้าภาสิกาแกจะไม่ค่อย เหมือนกับแกจะไม่ค่อยเห็นใจคนในพื้นที่ตรงนี้เท่าที่ควรนะครับ ก็เลยไปโพสต์อย่างนั้น แล้วคนพุทธส่วนหนึ่ง ขอใช้คำว่าส่วนหนึ่งเลยดีกว่า ก็เข้าไปสนับสนุนความคิดเห็นของคุณป้าแกด้วย เอ๊ะผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่ามันจะต้องไปสนับสนุนทำไม ในเมื่อเขากินตามหลักการศาสนาก็ไม่ได้ผิดอะไรของเขา ก็ต้องให้เกียรติคนต่างศาสนิกด้วยล่ะครับ เอ่อ ใครที่บังเอิญผ่านไปเจอผมใน TikTok แล้วได้ดูผมใน TikTok บ้างหรือเปล่า ถ้ามีก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะ เพราะที่นี่ผมก็พูดเรื่องเกี่ยวกับไทยพุทธมุสลิมนี่แหละ แล้วช่วงนี้น้ำยังไม่ลดในพื้นที่เนี่ย ผมเองผมก็ไม่ได้ไปวิพากษ์วิจารณ์คนทำงานให้เสียหายนะครับใน TikTok แต่ประเด็นที่ผมพูดถึงใน TikTok ที่มันมีเรื่องมีราวจนตอนนี้ผมถือว่าค่อนข้างเป็นกระแสในช่องเลยก็คือผมพูดถึงการที่ คุณดิวเขาไปบอกว่าน้ำท่วมภาคใต้ ทำไมไม่ดัง ทั้งๆที่ผมเองนั่งดูโทรศัพท์อยู่ สำนักข่าวต่างๆก็ลงพื้นที่มาถ่ายทำข่าว ทั้งในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่ บางพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีหรือยะลา ขนาดช่องดังๆอย่างช่อง YouTube ดังๆอ่ะ ช่องคุณกัน ช่องคุณบินเอง ก็ลงไปถ่ายทำในพื้นที่ คนก็เห็นกันทั้งประเทศ แต่ตอนนี้ปัญหาอีกหนึ่งอย่างครับ ที่มันกำลังเกิดขึ้นและผมหวาดกลัวที่สุดคืออะไรทราบไหมครับ เงินที่รับบริจาคไปช่วยเหลือน้ำท่วมในขณะนี้ ถ้าแจกหมดทุกอย่างจบ ถ้าแจกไม่หมดจะมีกระแสดราม่าเกิดขึ้น คนก็จะไปทัวร์ลงกับ ทีมงานที่รับเงินบริจาคกันไปมากขึ้น ทำให้เกิดปัญหาอีก นี่คือปัญหาที่มันจะเกิดในอนาคต เพราะก่อนหน้านี้ก็เคยเกิดมาแล้วกับคุณ บินบรรลือฤทธิ์ จนมีคนให้ฉายาคุณบินว่า นักบุญทุนชาวบ้าน ซึ่งคนที่พูดนะครับ ไม่รู้ว่าเขาบริจาคให้หรือเปล่า เขาช่วยเหลือคนเดือดร้อนหรือเปล่าไม่รู้ เห็นไหมครับ ประเด็นอย่างนี้ล่ะ ไม่มีใครเอามาล้อเล่นกัน ไม่มีใครเอามาพูดกัน ว่าไม่ไม่สมควรจะไปว่าคุณบินเขานะ เขาก็ลงพื้นที่แล้วก็เหนื่อยทำงานเหนื่อย แล้วเขาก็ไม่ได้มีความสุขแก่การไปทำงานตรงนั้น อาหารการกินที่เห็นอยู่ก็คือว่าแจกอะไรก็ให้ประชาชนในพื้นที่กินอย่างนั้นแหละครับ อืม เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมออกมาพูดตรงนี้นะครับ ก็อยากจะบอกไปถึงคนพุทธว่า การที่จะไปอ้างว่าคนศาสนาอิสลามเขาเรื่องมากอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ย อย่าไปว่าเขาเลยครับ ตอนนี้น้ำท่วมในพื้นที่ เห็นใจเขาเถอะครับ เพราะว่าในพื้นที่ไม่ได้มีแค่คนพุทธอย่างเดียวเนาะ มีคน มุสลิมด้วย อ้อ แล้วอีกอย่างหนึ่ง วันก่อนมีคลิปที่พูดถึงสส อืม มาจากพื้นที่ แล้วสสก็บอกว่าเขาเป็นคนมาลายู ครับ คำว่าคนมาลายูเนี่ยไม่ได้แปลว่าคนอิสลาม หรือคนมุสลิมโดยตรง เพราะมาลายู เป็นคน รวม ทุกศาสนาทุกเชื้อชาติไปหมดคริสตจักรก็มี ศาสนาพุทธก็มี พราหมณ์ฮินดูก็มี ซิกก็มี มันไม่ได้บอกว่ามีเฉพาะมุสลิม หรือมีแค่ศาสนาพุทธ มันมีศาสนาอื่นด้วย เขาบอกให้เขาเป็นคนมาลายู แค่นั้นเอง แต่คนมาลายูดั้งเดิมเขาก็บอกอยู่ ตามที่ผมเคยได้ยินจากอาจารย์ อาลีเสือสมิงใช่ไหมครับบอกว่า คนมาลายูดั้งเดิมก็ไม่ได้นับถือศาสนาอิสลาม อิสลามมาทีหลังคนมาลายูมาอยู่ก่อน อะไรประมาณนั้น ถ้าผมพูดอะไรตรงไหนไม่ถูกต้องยังไงก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ ในส่วนของ TikTok ที่ผมไปทำมา หลายๆท่านที่เข้าไปดูผมก็อ้างว่าผมหิวแสงบ้างอยากดังบ้าง ผมอยากจะฝาก ไปถึงคนที่เคยไปดูผมใน TikTok ว่า ช่อง YouTube ผมเนี่ย คนตาม หกพัน กว่าคน ผมจะไม่นั่งหิวแสงทำไมให้มันเหนื่อย ผมจะไปอยากดังมันเพื่ออะไร ความดังมันไม่คงที่หรอกครับ ความดีต่างหากที่มันคงทน แล้วหลังน้ำลดเชื่อเถอะครับ คนที่มาคอมเมนต์ใน TikTok ให้ผมอารมณ์ดีเนี่ย เดี๋ยวพอน้ำลดเขาแก้ปัญหากันเสร็จคนเหล่านั้นก็จะนิ่งเงียบไม่พูดอะไรต่อ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ปัญหาก็คือเมื่อน้ำลดช่วยเหลือประชาชนเสร็จทุกคนได้ได้รับผลประโยชน์ในครั้งนี้เสร็จเรียบร้อยก็คือเงียบกันไปหมด แต่คงไม่มีใคร ใช้หัวคิดว่า ทำอย่างไร ให้ น้ำท่วมครั้งหน้า ลดลง หรือมี ภาวะที่มัน เรียกว่ายังไงอะ ภาวะมันจะต้อง ต่ำลง คือจะเป็นศูนย์คงเป็นไปไม่ได้อะ แต่เรื่องน้ำท่วมเนี่ยต้องมีคนคิด รัฐบาลก็ต้องเอาไปคิดงานตรงนี้ต่อ เป็นไปได้ในช่วงหน้าร้อนเนี่ย ถ้ามีใครพอจะไปคุยกับรัฐบาลเรื่องนี้ได้จะดีมากเลยครับ เพราะพอเข้าช่วงหน้าฝนของภาคใต้จะได้ไม่ต้องมาปวดหัว หรือแม้กระทั่งทางภาคเหนือภาคอีสานที่น้ำน้ำเคยท่วมมาก่อนก็เช่นเดียวกัน เพราะไม่อย่างนั้นก็ต้องมาแก้ปัญหากันให้เหนื่อยครับ แล้วคราวหน้าเนี่ยก็ไม่รู้จะมีใครออกมาบ่นอีกว่า น้ำท่วมภาคใต้ไม่ดัง คุณพูดไปมันทำให้ผมรู้สึกผมไม่ ไม่รู้ว่า จะเอาอะไรกับเรื่องนี้ครับ ถ้าคุณจะบอกว่ารัฐบาลไม่ลงมาช่วยงานตรงนี้อ่า พูดกันง่ายๆคือรัฐบาลไม่ลงมาช่วยงานตรงนี้ อันนี้ผมไม่ได้ว่านะ คือพูดตรงๆอ่ะ ออกสื่อออกอะไรไปเลยบอกว่าอ๋อรัฐบาลลงมาช้าไม่มาช่วยประชาชน ผมคงไม่มี งานทำใน TikTok แน่นอน เดี๋ยวผมอาจจะต้องกลับไปคอมเมนต์ใน TikTok อ่าไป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 ดูใน TikTok ต่อนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ จะออกไปทำภารกิจเดิมๆที่เคยทำมา เพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะปั่นจักรยานออกจากพื้นที่ เพื่อ ไปธนาคารไปฝากเงิน ตามเดิมครับ ถามว่าฝากไปทำไมก็คือฝากเอาไว้นั่นแหละ เพราะคนที่เคยจุดประกายให้ผมตอนนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่ แต่รายการที่เอาเขามาออกตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่แล้ว กลายเป็นว่ารายการนั้นได้ถูก ปิดจ็อบไปเรียบร้อยแล้ว ไม่สามารถที่จะกลับไปดู รายการสดได้เนื่องจากว่า มันมันเจอหลายกระแส ทำให้รายการเขาต้องปิดตัวลงนะครับอันนี้ก็เห็นใจเจ้าของรายการนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอายุเจ้าของรายการก็มากพอควรแล้ว ทำรายการมาก็หลายปีก็อยากจะพักผ่อน ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับคุณอาวิทยวัฒน์ หรือจะเรียกคุณลุงวิทยวัฒน์ดี ผมเรียกลุงนี่จะแก่ไปไหมเนี่ยเพราะผมเพิ่งจะสี่สิบกว่าเรียกคุณอาแล้วกัน นะครับ อืม ก็คงจะมาพูดอะไรกันประมาณนี้เนาะ ก็ฝากคนพุทธด้วยแหละ ว่าเมื่อมันเกิดสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ย คุณไม่ได้เจอปัญหา หรือคุณไม่ได้มีปัญหาในการกินเหมือนคนอิสลามเนี่ย ก็เข้าใจเขาสักนิดนึงว่า เขาก็อยากจะทำตามหลักการศาสนาให้มันถูกต้องแค่นั้นเอง อย่าไปว่าเขาเรื่องมากเลยครับ พอท้ายที่สุดถามว่า คนพุทธไปกล่าวหาว่าอิสลามเรื่องมาก คุณได้อะไรไปครับ ทะเลาะกันไปเปล่าๆแล้วก็ต้องมานั่งเหนื่อยแก้ปัญหาด้วยวิธีเนี่ยต้องมานั่ง พูดนั่งคุยกันให้มัน ถูกต้อง เราศาสนาพุทธ เรากินได้ทุกอย่างไม่มีข้อยกเว้น นอกจากสิ่งที่มันเป็นพิษต่อร่างกายเท่านั้นเองที่กินไม่ได้ สัตว์มีพิษเรากินไม่ได้ แต่ถ้าทำเป็นมันก็สามารถทานได้ แต่ทีนี้พอไปดูข้อข้อบัญญัติของศาสนาอิสลามที่หลักๆก็มี เนื้อหมู เลือดของสัตว์บกทุกชนิด สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ สัตว์ที่ไม่ได้เชือด ด้วยนามของพระเจ้า สัตว์ที่ตายเอง แล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ประมาณนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าไม่อนุมัติ แล้ววันก่อนผมก็ไปอ่านเจอ มุกตลก อันนี้เป็นมุกตลกใน เฟซบุ๊ก นะครับ ว่ามีผู้ชายอยู่คนหนึ่ง เดินไปร้านขายข้าวเหนียวหมูปิ้ง <coughs> เขาไปซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งรับประทาน แล้วเขาก็เจอเด็กคนหนึ่ง ยืนอยู่ใกล้ๆเขานั่นแหละ ยืนมองด้วยตาซื่อใสบริสุทธิ์ แล้วก็มองด้วยดวงตาเป็นประกาย จากนั้น เขาก็ถามว่ากินข้าวไหม เด็กก็พยักหน้าว่ากิน แล้วเขาก็ยื่นข้าวเหนียวหมูปิ้งให้ เด็กก็เลยพูดว่า พ่อกับแม่ไม่เคยซื้อให้กินเลย เขาก็นึกในใจว่าเอ๊ะทำไมพ่อแม่ใจจืดใจดำจัง กับลูกไม่ซื้อให้กินบ้างเลย ก็ มีความคิด ในหัวสมองตรงนั้นนะครับแล้วก็ถามคำถามเด็กไปว่า เออหนู หนูชื่ออะไรจ๊ะ คำตอบของเด็กครับ ทำเอา ทำเอาคนที่ <coughs> ที่ที่ที่อ่านจนจบนี่หัวเราะกลิ้งนะครับเพราะว่ากลัวจะบาป คือเด็กเฉลยว่าตัวเองชื่อมูฮัมหมัด คนที่ยื่นข้าวเหนียวหมูปิ้งให้ ก็คิดในใจเอ๊ะกูจะบาปไหมหนอเพราะกูไม่รู้ว่าเขาเป็นมุสลิม อันนี้เอ่อเป็นคำถามไกลๆนะครับถ้าบังเอิญสมมติว่าเราได้ยื่น ยื่นหมูปิ้งให้เด็กรับประทานแล้วเด็กไม่รู้เรื่องเนี่ย อันนี้อันนี้เป็นคำถามนะครับว่า เรายื่นหมูข้าวเหนียวหมูปิ้งให้เด็กรับประทานแล้วเด็กไม่รู้เรื่องเนี่ยผู้ใหญ่ก็ไม่ได้อยู่ด้วย แต่บังเอิญเด็กเป็นมุสลิมเนี่ย เด็กจะมีความผิดหรือเปล่า แล้วคนให้เนี่ยจะมีความผิดไหม คือก็อ่านไปแล้วมันก็ขำไปว่าอ๋อชื่อ ก็มันเป็นทางการนะครับว่าชื่อมันก็ชัดเจน ว่าบอกว่าเป็นคนนับถือศาสนาอิสลาม ทีนี้ก็มาอีกเรื่องนึงนิดนิดนิดหน่อยๆนะครับก็อยากจะพูดถึงขั้นตอนการไปทำบัตรประชาชนเหมือนกันว่า ทางเจ้าหน้าที่ของ ของอำเภอหรือว่าเทศบาลน่ะ เขาจะมีคำถามหลังจากที่ทำบัตรประชาชนเสร็จว่าจะให้ซ่อนศาสนาหรือเปล่า จริงๆอยากจะถามไปที่เจ้าหน้าที่เหมือนกันนะครับ ว่าจะซ่อนไปทำไมในเมื่อชื่อมันชัดเจนครับ อ่า อับดุลเลาะห์มูฮัมหมัดอิบรอฮิม โซฟียะ ฟาติมะอะไรประมาณเนี้ย ชื่อมันก็บอกอย่างชัดเจนว่าเป็นคนนับถือศาสนาอะไร จะมาซ่อนทำไมให้มัน เรียกว่าซ่อนไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ถึงบัตรประชาชนมันจะซ่อน ซ่อนศาสนา แต่ชื่อมันก็เป็นการบอกบอกอย่างชัดเจนครับ ผมก็มีเพื่อนสองคนนะ ที่จำ จำได้ในสมัยเรียนก็คือคนหนึ่ง บ้านอยู่อำเภอสุไหงโกลก ชื่อนายปิยวัฒน์ คนนี้ก็เป็นคนนับถือศาสนา อิสลามนะครับ ชื่อไม่ได้ไม่ได้บอกชัดเจนแต่เขาก็เป็นคนมุสลิม แล้วก็เพื่อนสาวอีกคนนึงคนนี้ผมเคยยืมยืมดินสอเขามาจด จดในสมุดตอนอยู่ป หก ชื่อฟาติมะ อยู่จังหวัดตรัง ไม่ทราบว่าฟาติมะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าหรือว่า ดูคลิปอยู่หรือเปล่าบอกเพื่อนที่เคยเรียนอยู่โรงเรียนสังควิทย์จังหวัดตรัง ตอนนี้อยู่อำเภอหาดใหญ่สงขลาก็โอเคดีครับกับชีวิต อืม นะ ก็ได้มาคุยกับเพื่อนๆก็โอเคครับมีความรู้สึกว่ามันจำเป็นต้องมาคุยกันเนาะ เพราะว่าถ้าไม่คุยเลยมันก็คงจะ พูดยังไงไม่ออกอ่ะ เพราะอย่างน้อยคือการมาคุยกันตรงเนี้ย มันมีประโยชน์นะครับ ประโยชน์ก็คือว่าเราคุยกันเนี่ย เพื่อให้ได้แลกเปลี่ยนทัศนคติความคิด แล้วก็ไอความคิดด้านลบเนี่ยของคนนับถือศาสนาพุทธที่จะมาโจมตีผม ลักษณะจะมาพยายามทัวร์ลงเนี่ยก็น้อยลง เพราะเนื่องจากว่าคนพุทธเดี๋ยวนี้คงไม่ค่อยมา อยากจะคอมเมนต์อะไรในช่องผมสักเท่าไหร่ละครับ แต่พอผมไปที่ TikTok นี่ก็เห็นหลายคนนะพยายามทัวร์ลงกับผมเหลือเกิน แต่ผมมองว่าคนดูแค่หลักแสน หลักหมื่นเนี่ย แล้วคอมเมนต์ไม่เท่าไหร่เนี่ยถือว่านั่นไม่ใช่ทัวร์ลงนะครับ ทัวร์ลงที่แท้จริงคือ คลิปวิดีโอเนี่ย ต้องมียอดการรับชมเนี่ยปาเข้าไปเป็นหลักล้าน คนดู จำนวนเป็นหลักหมื่นหลักแสนอย่างเงี้ยแล้วคอมเมนต์มากันรัวๆชนิดที่ว่าตอบไม่ทันชนิดว่าอ่านคอมเมนต์ไม่ทันจนกระทั่งเรียกว่าคอมเมนต์ล้นช่องอ่ะ แบบว่าทุกคนพูดจาเหมือนกันหมดเลยแล้วก็พยายามคอมเมนต์ให้ผม มาในทางเดียวกันคือคอมเมนต์ให้ผมต้อง อาจจะต้องขอโทษ ท่านผู้ชมในช่อง TikTok หรือถึงขนาดว่า ลบคลิปไปเลยแล้วปิดช่องไปเลยก็เป็นได้ แต่มันยังไม่ถึงขนาดนั้นก็มีบางคนก็ยังสนับสนุนผมอยู่ใน TikTok นะครับอืม เพราะฉะนั้นใครที่เคยไปดูผมใน TikTok นะครับก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ แล้วผมก็บอกไว้ก่อนว่าผมไม่ได้พูดจาอะไรให้กับ คนช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่เสียหายในเรื่องอื่น เดี๋ยวผมค่อยไปทำ TikTok เอาเองแล้วกันตรงนู้นเนาะ ตรงนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเพราะว่า เดี๋ยวอีกสักพักผมก็จะเดินทางออกจากพื้นที่ตรงนี้ไปธนาคาร เพราะว่ามี ภาระหน้าที่เดิมคือต้องไปฝากเงินทุกวันวันละยี่สิบบาท นะครับอืม ผมอาจจะไม่ได้ทำอะไรให้มันเป็นเรื่องเป็นราวก็ตอนนี้ก็ขออนุญาตมา พูดคุยตรงนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อืม สำหรับเพื่อนที่ยังจำกันได้และเจอกันประจำนะครับคอมเมนต์บอกกัน ตลอดเวลาก็โอเค ก็เลยอยากจะบอกว่าที่นี่นะครับเป็นที่ที่ผมอนุโลมอนุไม่ใช่อนุโลมอนุญาตให้คอมเมนต์ได้ตามสบายนะครับแต่จะอย่าพยายามคอมเมนต์ให้มันหยาบคาย ในเรื่องของศาสนาอิสลามเป็นดีที่สุด เพราะว่าเวลาพูดเรื่องอิสลามแล้วดูเหมือนกับว่าพวกคุณจะมีอารมณ์มีปฏิกิริยา ทีนี้ปัญหาของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย ถ้าคุณจะมองแค่มุมของคนพุทธเดือดร้อน มุสลิมที่เขาอยู่มากกว่าเราเขาก็เดือดร้อนไม่ต่างจาก คนพุทธเพราะเปอร์เซ็นต์คนมุสลิมจะเยอะกว่าคนพุทธในพื้นที่นะครับ แล้วก็เวลาเขายิงกันตายฆ่ากันตายเนี่ย มุสลิมบางคนก็ไม่เกี่ยวข้องเหมือนกับอันเนี้ยที่ผมเคยรู้จักที่อะไรนะ โรงพยาบาลหาดใหญ่ผมไม่ได้จำชื่อเขาหรอก เขาไปยืนดู เขาไปยืนดู เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคือมีการก่อความไม่สงบ แล้วคนที่ไปยืนดู คนที่ไปยืนดูคือคนมุสลิมในพื้นที่ โดนจับเป็นแพะ เข้าคุก ทุกวันนี้ไม่ทราบว่าหลุดออกจากคุกหรือยังไม่ทราบ แต่เขาก็ยังอยู่ตรงนั้นคือ ถูกใส่โซ่ตรวน อันนี้เป็นเรื่องจริงที่ผมไปเจอมาที่โรงพยาบาลตอนไปรักษาตาของตัวเองครับ อืม เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวมันจะยาวเลยเถิดไปไกลกว่านี้อีก เดี๋ยวไม่ทันได้ไปทำธุระให้เสร็จ เพราะว่าผมมีเวลาถึงทุ่มครึ่งนะครับ ก็เหลือเวลาประมาณ สามสิบ นาทีก็น่าจะทันอยู่ เพราะว่ามี <coughs> รถจักรยานที่เพื่อนๆช่วยกัน นำ เงินมาให้โดยที่ผมไม่ได้คิดว่าจะมีโอกาสได้ซื้อจักรยาน ถึงแม้จะไม่ได้เปลี่ยนคันใหม่แต่คันเดิมนี่ก็ยังไปได้อยู่ครับ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเคแล้วกัน ผมจะได้ออกไปทำธุระที่เหลือต่อ เอ่อ เพื่อนๆที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ไปพูดในนู้นนะ เพราะว่าใน TikTok เขาคงไม่ให้พูดละ อยากจะสนับสนุนช่องของผมเป็นช่องทางใน YouTube ก็คือ ธนาคารทหารไทยธนชาติสาขาใหญ่ ธนาคารทหารไทยธนชาติสาขาใหญ่ ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี เลขที่บัญชี สาม หนึ่ง หก สอง หก สอง แปด เก้า เจ็ด สอง สาม หนึ่ง หก สอง หก สอง แปด เก้า เจ็ด สอง บัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นไม่มีเล่มอื่นนะครับ ถ้าใครมาบอกว่าผมเปลี่ยนหมายเลขบัญชีแล้ว ผมก็จะขอยืนยันก่อนว่าผมยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น เลขบัญชีเดิมนะครับ เลขบัญชีเดิม ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ โอเค พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ